เรียกว่านะคะเก็บทรงไม่อยู่กันแล้วล่ะค่ะ ออกอาการกันทุกคนเลยนะคะ เริ่มจากโอซูน่าก่อนนะคะ ที่เป็นนักร้องแรปชื่อดังค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยดีเจสเนคนะคะ แล้วก็เมแกนค่ะ โดยเมื่อคืนนี้นะคะ ค่อยๆหลุดปฏิบัติการนะคะ S-O-L-M ออกมาให้บลิงได้ตื่นเต้นกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่คุณโอซูน่านะคะออกมาบอกนะคะว่าได้ทำงานร่วมกันกับ Blackpink นะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการมาโพสต์เป็นในๆนะคะว่างานเพลงนั้นเสร็จไปแล้วถึง 97% ค่ะ และมาเมื่อคืนนี้ค่ะ ดีเจสเนค นะคะมาเล่นต่อค่ะ โดยการโพสต์ทวิตข้อความนะคะบอกว่า S-O-L-M นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นนะคะตัวย่อค่ะ ของชื่อของนักร้องนะคะในเพลงใหม่เพลงนี้เนี่ยของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เดาว่า S ก็มาจาก Snake นะคะ O ก็คือ Ozuna ค่ะ แล้วก็ L ก็คือ Lisa นะคะ ส่วน M ก็คือ Megan นั่นเองนะคะ หลังจากที่ ดีเจสเนค นะโพสต์ไปไม่นานค่ะ เมแกนเองนะคะ ก็มีการมารีทวิตข้อความของเขาต่อด้วยค่ะ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกนะคะว่าทำงานด้วยกันแน่แล้วนะคะ และน่าจะมาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็น่าจะเหลือแค่ถ่าย MV ละมั้งที่หลายคนก็กำลังเฝ้ารอเนอะรอให้น้องลิซ่าเนี่ยไปปารีสนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็เห็นว่านะเมแกนเองนะคะ ก็มีการบินไปที่ปารีสแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวไปแล้วนะคะ ว่าทั้ง ดีเจสเนค นะคะ แล้วก็คุณเชสเชอร์ฮาค่ะ ที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับน้องลิซ่านะ ตอนนี้ค่ะพวกเขาก็เช็คอินนะคะ อยู่ที่ปารีสกันพร้อมหน้าแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนี้นะคะของ Blink เช่นเดียวกันเนาะที่จะได้ฟังเพลงใหม่นะคะ แล้วก็คงจะไม่ต้องสงสัยแล้วละมั้งว่าดูจากชื่อย่อตรงนี้นะคะ งานนี้ค่ะลิซ่าค่ะลุยเดี่ยวนะคะไปร่วมปฏิบัติการนะคะ S-O-L-M เพียงคนเดียวนะคะ ส่วนทางด้านพี่ซูค่ะ เธอก็ยังอยู่ที่ปารีสนะคะ เห็นยังมาอัปเดตนะรูปภาพสถานที่ต่างๆค่ะ ที่เธอไปท่องเที่ยวนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพสวยๆของเธอนะ เธอก็พูดประมาณว่าปารีสเนี่ยเหมือนฝันเลยนะ อะไรแบบนี้ด้วยค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อคืนค่ะมาอัปเดตให้ทราบแล้วกันนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า